สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับคลิปนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่า ลุงไปไหนกันนะครับลุงกับป้า
นุออกมาแล้วนุจะไปกับลุงไหม
นะครับนี่นะครับโอ้โห นี่นะครับป้าออกไปธุระแต่เช้าเลยนะครับนี่นะครับ FC ทุกท่าน
เอาคือบอกขึ้นรถฉัน
ยังไม่ครบ8 นาที ไม่ได้ไปครับ
ไปไหมเสียใจเปล่า
ตามไปไหม อ๋อกลับบ้าน
อ๋อก็มี น้าตายนะครับน้าตายก็ไปด้วยนะครับ FC
ได้เหรอไปไหม ไปไม่ไป
รออยู่ที่นี่ค่ะ
รออยู่ที่นี่
ถ้าไปหมดเดี๋ยวมันเงียบเหงา
มันเงียบเหงาวังเวง
นะครับน้าตายก็ไปนะครับแล้วก็ไปกันหลายคนนะครับผมยาอาชิก็น่าจะไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะครับรอสักครู่เดี๋ยวค่อยล้อมหมุนตามไปนะครับไม่ยากครับไม่ยาก มีรถส่วนตัวอยู่นะครับไปตอนไหนก็ได้นะ
เออ
ไปตี 5ก็ได้นะครับ
นะครับผมนี่นะครับ
มันผ่านไปเลย อียะ
แม่มาต่อยครับไอ้ลุงก็ไปไหนครับ
ไปมุกดาหารค่ะเพราะเรา
ไป
อ๋อ
ทั่ว
แม่เราไปแล้วไม่ไปนะ
โอ้ นี่นะครับลุง
เขาไปแป๊บเดียวเขาก็มา
นะครับลุงก็ไปมุกดาหารนะครับผมนี่นะครับ
ก็บอกเราว่าเอ็ดงานหาเด้อ
แป๊บเดียวก็มาไม่ได้ไปนานไม่ใช่เหรอ
FC
ไปแป๊บเดียวครับเดียว
เรียกก้าวมา นะครับก็เป็นบรรยากาศสดๆร้อนๆ
นี่ครับ FC
ในวินาทีนี้ตอนนี้กันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอนะครับ
ถ้าสดๆ
นี่ครับ
ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์
หนาวๆจะไม่เสียงเลย
นี่ครับก็มา
กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
โอ้โหพี่ดัมมี่ก็ไปแล้วครับ
อ้าวพี่
ใครนั่งหน้ารถหนอ
นี่นะครับ
ใครบีบแต่
โอ้มีตุ๊กตาหน้ารถด้วย
มีตุ๊กตาหน้ารถอ่ะรถพี่ดัม
รถใคร
<laughs>
มี่
อ้าว
นี่นะครับ FC ก็มาดูกันนะครับ
ตาไม่ไวเลยนะพี่ๆนะ
ตามไม่ไหว ไม่ทันเลยไปกับตันเราไปเรียกกล้าไปเอาไปเลย
นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับดูนะครับ
โอ้หนูเข้าใจว่าพวกแม่มี อายุกันแล้วเนาะก็เลยไม่ค่อยเห็น
ลุงก็เตรียมตัวออกเดินทางไปมุกดาหารนะครับ
กัปตันถึงกับพูดออกมาเลยนะกัปตัน
ครับผม
อายุน้อยกว่าหนูเห็นไหม
ผม
กัปตันตาดีกว่าหนูอีก
สายตายาวก็ปิ้งไปนู่นเลยเมื่อกี้
มีตุ๊กตาหน้ารถด้วยกัปตันบอก
ครับ
ป้ายังงงๆอยู่รถใคร
เฮ้ยบังกล้องตัวเองแล้ว บังกล้องตัวเอง
นี่ครับ FC นะครับป้ากับลุงก็ไปแล้วนะครับนะครับผม
เป็นอะไร ป้าก็ออกเดินทางแล้วนะครับ
ลุงออกเดินทางนะครับนี่นะ
เจ้ามายังเอ็ดบอก
นะครับลุงก็ออกเดินทางแล้วนะครับ FC
แล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ยายจำลองนะคะโชคดีเนาะ
ก็
อ๋อมียายจำลองด้วยนะครับ
นะครับขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ด้วยดีเลยนะ
นี่ครับก็
วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรหรอก
พี่ต้นบอกว่าจะไปตี 5
นะครับผมเพราะว่า
นะครับนี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอ
เราก็ได้คุยกับป้าจำลองแล้วเนาะ ว่านั่นแหละ มันก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ไปน่าจะไม่นานใช้เวลาไม่นาน ก็จะเสร็จ
นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกๆท่านนะครับ
วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะครับเบนนะ
ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ตื่นทำงานแต่เช้าเลย
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ยังไม่เห็นพี่ชัยนะพี่ชัย